กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระราชธรรมวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา พระเดชพระคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณ ประธานองค์กรพระธรรมทูตโลก พระเถรานุเถระ และเพื่อนพระธรรมทูตทั่วโลก ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน เกล้า พระครูศรีชัยวิเทศเจ้าวาด วัดชัยมงคล เมืองแฟร์ฟิลด์รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ขอนำเสนอ ประวัติวัดโดยสังเขปดังนี้ วัดชัยมงคล ได้ก่อตั้งขึ้นโดยการนำของ พระครูศรีชัยวิเทศหรือเกษตรปัญญาธิโป พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนในเบย์แอเรียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันได้ก่อตั้งขึ้นมาได้ สิบห้า ปี และมีพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ได้มาปฏิบัติศาสนกิจ จำพรรษาในปีนี้จำนวนหกรูปด้วยกัน วัดชัยมงคลนั้นมีเสนาสนะ ประกอบไปด้วยธรรมศาลาใหญ่หนึ่งหลัง กุฏิสงฆ์ใหญ่หนึ่งหลัง พระวิหารหนึ่งหลัง และกุฏิรับรองคณะสงฆ์ หนึ่งหลังพร้อมด้วยเสนาสนะอื่นๆ กิจกรรมของทางวัด นั้น มีหลักๆอยู่ดังนี้ มีการทำวัดเช้าทำวัดเย็นเป็นประจำ เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเย็น มีการสอนพระกรรมฐานเจริญสติเจริญสมาธิภาวนาแก่พุทธศาสนิกชน ทั้งไทยและชาวต่างประเทศ ทุกๆวันศีลแปด สิบห้าค่ำและสิบห้าค่ำ เวลาบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็น จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่น วันสำคัญวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษาและออกพรรษาเป็นต้น พร้อมทั้งเทศนาธรรม ตลอดทุกๆวันอาทิตย์ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ตลอดมา บัดนี้ คณะสงฆ์ วัดชัยมงคล ทั้งมวล ได้ รับการสาธยาย พระสูตรที่ว่ามหาสติปัฏฐานสูตรทีฆนิกายมหาวรรค หน้าที่สองร้อยเก้าสิบแปด จักได้สาธยายดังต่อไปนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กตมันจา ภิกขเว ทุกขนิโร โธ อ ริยสัจจังโยตาสาเยวตัน
หา
ยาเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏิเนสาโค โม
ติอนา
ลโยสาโคปเนสาภิกขเว ตัณหากาถปะหิยมานา
ปะหิ
ยติกาทนิโรชมานานิโรสติยังโลเก
ปิยโร
ปังสาตโรปังเอเทสาตัณหาปะหิยมานา
ปะหิยติ
เอธานิโรชมานานิโรชติกินจิโลเก
ปิยโร
ปังสาตโรปังจักขุงโลเกปิยโรปังสาตโรปังเอเท ตัณหาปะหิยมานาปะหิยติเอธานิโรชมานา
นิโร
ชติโสตังโลเกขานังโลเกเชียวหาโลเกกา
โย
โลเกมโนโลเกปิยโรปังสาตโรปังเอ
เท
สาตัณหาปะหิยมานาปะหิยติเอธานิโร
ชมานา
นิโรชติโลปังโลเกสัทธาโลเกขัน
ธา
โลเกรสาโลเกโพธาภาโลเกธัมมา
โลเก
ปิยโรปังสาตโรปังเอเทสาตัณหาปะหิยมา
นา
ปะหิยติเอธานิโรชมานานิโรชติจักขุ
วิญ
ญาณังโลเกโสตวิญญาณังโลเก
ทา
นาวิญญาณังโลเกเชียวหาวิญญาณัง
โลเก
กายวิญญาณังโลเกมโนวิญญาณัง
โล
เกปิยโรปังสาตโรปังเอเท สาตัณหาปะหิยมานาปะหิยติเอธานิโร
ชมานานิ
นิโรชติจักขุสัมผัสโสโลเกโสตสัมปัส
โส
โลเกคานสัมปัสโสโลเกชิวหาสัมปัสโสโล
เก
กายสัมปัสโสโลเกมโนสัมปัสโสโลเกปิยรู
ปัง
สาตโรปังเอเทสาตัณหาปะหิยมานา
ปะหิ
ยติเอธานิโรชมานานิโรชติ
จัก
ขุสัมภาสชาเวทนาโลเกโสตสัม
ภา
สชาเวทนาโลเกคานสัมภาสชา
เวทนาโล
เกเสียวหาสัมภาสชาเวทนาโลเกกายสัมผัส
สชา
เวทนาโลเกมโนสัมผัสชาเวทนาโลเก
ปิยรูปัง
สาตโรปังเอเทสาตัณหาปะหิยมานาปะหิยติเอทา
นิโร
ชมานานิโรชติโลปสัญญาโลเกสัทธสัญญา
โลเก
ขันธสัญญาโลเกรสสัญญาโลเกโพธาภสัญญา
โลเก
ธรรมสัญญาโลเกปิยโรปังสาตโรปังเอเทสา
หา
ปะหิยมานาปะหิยติเอทานิโรชมานานิโรชติโลปสัญ
เจ
ตนาโลเกสัทธสันเจตนาโลเกขันธสันเจตนา
โลเกรสสันเจ
เจตนาโลเกโพธาภสันเจตนาโลเกธรรม
สัญ
ยเจตนาโลเกปิยโรปังสาตโรปังเอเท สาตัณหา
ปะหิยมานาปะหิยติเอทนิโร
ชมานานิโรชติโรปตัณหาโลเกสัทธตัณ
หาโล
เกขันธตัณหาโลเกรสตัณหาโลเกโพธาพตัณหาโล
เก
ธรรมตัณหาโลเกปิยรูปังสาตรูปัง
เอ
สาตัณหาปะหิยมานาปะหิ
ยติเอทนิโรชมานานิโรชติ
รูปวิตาโกโลเกสัทธวิตาโกโลเกขันธวิตา
โกโลเก
รสวิตาโกโลเกโพธาภวิตาโกโลเกธรรมวิตาโกโล
เก
ปิยรูปังสาตรูปังเอเทสาตัณหาปะหิยมานาปะหิยติเอธานิโรชมานานิโรชติโลปวิตา
โรโล
โลเกสัทธวิจารโรโลเกขันธวิจารโร
โลเกรสวิจาร
โลโลเกโพธาภวิจารโรโลเกธรรมวิจารโรโล
เก
ปิยโรปังสาตโรปังเอเทสาตัณหาปะหิยมานาปะหิยติเอ
ทนิโรชมานา
นิโรชติทางวุจติภิกขเว
ทุ
ขานิโรโทอริยสัจจันติ พระสูตร ที่ท่านทั้งหลาย ได้สดับตรับฟัง เป็นที่เรียบร้อยไปนั้นเรียกว่า มหาสติปัฏฐานสูตร หรือสติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการเจริญสติ ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ อันเป็นทางสายเอกในอันที่จะนำพาผู้ปฏิบัติ ให้ไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานได้ มหาสติปัฏฐานสูตร เป็นพระสูตรสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้า ตรัสแก่ชาวกุรุชนบท ชื่อว่ากัมมาสกัมกัมมาสธรรมะ โดยปัจจุบันเมืองกัมมาสธรรมะ อยู่ในกรุงนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย สติปัฏฐานสูตรหรือมหาสติปัฏฐานสูตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้า ตรัสเป็นแนวทางปฏิบัตินี้ มีเป้าหมายเดียวก็คือการบรรลุ นิพพาน มหาสติปัฏฐานสูตร เมื่อเราพิจารณา ได้จากพระพุทธพจน์ ตอนเริ่มพระสูตร อาจกล่าวได้ว่าพระสูตรนี้ แสดงหลักการพัฒนาตนเพื่อเป้าหมายคือการบรรลุนิพพาน สำหรับบุคคลหลายจริต หลายระดับ คือให้มีสติสัมปชัญญะตามดูอารมณ์กรรมฐาน ไม่ขาดตอนให้รู้ เห็นเท่าทันตามความเป็นจริง เพื่อไม่ถูกครอบงำด้วยอำนาจกิเลสต่างๆโดยมีแนวปฏิบัติอยู่สี่ขั้นตอน ไล่จากการตามพิจารณาอารมณ์กรรมฐานที่หยาบไปจนละเอียด คือกาย เวทนา จิต และธรรม เหตุเกิดเหตุดับ เป็นต้น สรุป ในพระสูตรที่ได้สาธยายไปแล้วนั้น อันเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสรู้ ในอริยสัจสี่ หมายถึงความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่ทำให้พระองค์ทรงตรัสรู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหัวข้อที่สาม คือการดับทุกข์โดยตรง ท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื้อหาที่จะเข้าใจได้ง่ายๆก็คือ ทุกขนิโรธอริยสัจ ก็คือการสำรอก และความดับ โดยไม่เหลือ ความสละ ความส่งคืน ความปล่อยวาง ความไม่มีอะไรในตัณหานั้น อันนี้ท่านเรียกว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ บัดนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทำให้มนุษย์ที่เกิดมานั้น แสวงหาแต่ความโลภความโกรธและความหลงก็คือตัณหา ขาดสติสัมปชัญญะขาดปัญญาในการพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอท่านทั้งหลายที่ได้ฟังการบรรยาย ในพระสูตรนี้จงเป็นผู้มีสติมีปัญญาตามดูกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิต ธรรมในธรรม เพื่อความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะเข้าถึงความหลุดพ้น คือพระนิพพานอันเป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์นั่นแหละ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท้ายที่สุดแห่งการ สาธยาย มหาสติปัฏฐานสูตร ที่คณะสงฆ์วัดชัยมงคลเมืองแฟร์ฟิลด์รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้สาธยายไปแล้วนั้น อาตมภาพพร้อมคณะสงฆ์ก็ขออ้าง อำนาจบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกๆท่าน จงมี ใจใสสะอาด จงมีใจสว่าง จงเป็นผู้มีใจสงบ และพบธรรมะคือแสงสว่างแห่งชีวิต อันมีพระนิพพานเป็นที่สุดยอด ด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ